เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับช่อง สิบเจ็ด เอ็กซ์ กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนไต่แรงฉบับคนที่เล่นไม่เก่งนะครับผมไม่มีเพื่อนเล่น แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้ประวัติหรือว่าสกอร์ของเราเนี่ยดูไม่ค่อยดีนะครับผม kill death อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ามันสามารถทำให้ rank ของเราเนี่ยขึ้นสูงได้แน่นอนนะครับผมใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องพวกนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับเรื่องตัวละครนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากมาย
Okay. Chegou a hora,
นะว่าต้องเป็นตัวละครตัวนั้นต้องใช้
solta o som.
ดี เจ Alok ต้องใช้โคโน่ไหมอะไรอย่างงี้ไม่จำเป็นเลยนะผมเอาเท่าที่เรามีนี่ผมเอาเท่าที่เราถนัดก็ได้นะฮะโอเคครับตอนนี้แล้วฮะเราก็มาอยู่ในเกมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้มันเป็น map แผนที่เกาะสวรรค์เวอร์ชันสองหรือว่าเมอร์มิวดาเกาะสวรรค์อันใหม่นั่นเองนะฮะตอนนี้นะครับเราจะต้องหาจุดลงนะครับผมเพื่อแคมป์นะครับผมวิธีการเดินเกมของผมเนี่ยในช่วงตั้งแต่สัก เอาง่ายๆเลยตั้งแต่ rank แรกเลยจนถึง Diamond นะครับผมจนถึง Diamond เนี่ย Diamond สอง Diamond สามเนี่ยนะครับผมให้แนะนำทำวิธีที่ผมบอกเลยนะฮะก็คือเราจะมาแคมป์ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงแถวๆเมืองพีคนะฮะโอเคนะตรงที่ผม mark นี่นะครับโอเค วิธีลงนะครับผมแนะนำว่าให้เครื่องบินมันเลยจุดที่เราจะลงไปสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับผมอย่าเพิ่งรีบลงตั้งแต่แบบเครื่องบินยังไม่ถึงนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีคนเห็นว่าเราลงไปแคมป์แล้วก็ดักยิงเราได้นะครับผมพยายามลงแบบหลังๆนะไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะลงไปแล้วเขาจะยิงเราบนฟ้านะครับผมมันอาจจะยากนะเพราะว่าคนมันเยอะนะครับผมเขาอาจจะยิงกันเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมโซโล่นะฮะ นี่นะผมเห็นไหมว่ามีคนลงตรงนี้สองคนเลยนะครับผมโอ้สามคนเลยนะฮะนี่เดี๋ยวผมลงตรงนี้ให้ดูเลยเห็นไหมว่าโอ้โหคนเยอะแยะนะครับผมนู่นมันก็มีคนหนึ่งคนนะ อ่าเมื่อมาถึงเนี่ยผมให้เรามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อแอบอยู่บนนี้นะครับผมใครจะเอากองไฟมาก็ได้หรือว่าจะเอาเรียก airdrop มาก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่แนะนำว่าให้เอากองไฟมาดีกว่านะครับผมอย่างนั้นมันก็เพิ่มด้วยให้เรานิดนึงนะฮะแล้วก็ไปแอบนะครับผมให้เราแอบ ชิดๆขอบนะครับผมพยายามอยู่ตามขอบของไอเนี่ยขอบระเบียงนะครับผมเวลาที่เขาปาระเบิดขึ้นมาเช็คคนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเด้งไปข้างในซะส่วนใหญ่นะครับผมมันจะไม่ค่อยมีใครปาระเบิดเช็คแบบตรงขอบๆนะเพราะว่าเออเขาต้องคิดว่าคนในแอบอยู่ในในนะฮะตรงนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมลองไปทำกันดูนะฮะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเนี่ยปล่อยตัวทิ้งไว้เลยนะครับผมช่วงตั้งแต่ rank หนึ่งนะครับผม rank bronze เลยอ่ะจนถึง Diamond สามนะครับผม Diamond สาม Diamond ไอ วี ก็ได้นะวิธีนี้นะครับผมจะทำให้เราเนี่ยไม่ตายต้นเกมนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ดวงซวยเจอคนลงมาพร้อมกันมาไล่ต่อยกันนะครับผมอันนี้ก็อาจจะถือว่าซวยไปนะฮะพอถึงเวลานะครับผมก็ให้เราใช้เตาแก๊สนะครับผมหรือว่ากองไฟอันนี้นะฮะนี่ก็จุดไฟเพื่อเพิ่มเลือดให้กับตัวเองนะครับผมอันนี้นะฮะผมจะสาธิตวิธีช่วงเล่นหลังๆให้ดูนะครับผมถ้าเกิดสมมติว่าตอนนี้นะเราอยู่ประมาณสัก rank Diamond สูงๆแล้วนะครับผมซึ่งแต้มเนี่ยมันจะบวกน้อยมากถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าคนหรือว่าเราได้อันดับไม่ดีนะแต่สังเกตเห็นไหมว่าตอนนี้คนเหลือแค่สิบสามคนเองนะผมซึ่งการเล่นในโหมดโซโล่นะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้อันดับเนี่ยหนึ่งในยี่สิบนะครับผมยังไงแต้มมันก็จะบวกให้นะครับผมยกเว้น Diamond ไอ วี นะต้องได้สักที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับผมมาถึงจะบวกแต่มันจะบวกน้อยนะครับผมมันจะบวกบวกหนึ่งบวกสองบวกสามอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าคนหรือว่าเราไม่ยิงศัตรูให้แบบเกิด damage เลยนะฮะคะแนนสมรภูมิเนี่ยมันจะติดลบนะแล้วมันก็จะไปลบแต้มที่เราบวกมานะฮะ โอเคครับ เมื่อวงมันบีบหนีเรานะฮะก็ให้เราวางแผนว่าเราจะไปที่ไหน เออ มองจุดแคมป์ไปเลยว่าจะไปตรงนี้ตรงนั้นดีหรือเปล่าเนี่ยผมก็ลองดูนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นได้เราก็ต้องหาอาวุธสักนิดนึงเนี่ยผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเข้ามานะ ซึ่งผมเนี่ยปล่อยตัวทิ้งไว้แล้วผมก็ไปนั่งดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆนะครับผมนี่เห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยมีคนอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยผมต้องพยายามดูให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าโดดออกไปปุ๊บเนี่ยเจอคนยิงเนี่ยตายเลยนะครับผมเห็นไหมว่าโอ้โหเนี่ยขอบวงเนี่ยก็ยังมีคนมายิงกันนะ แต่ว่าตอนนี้คนเหลือสิบคนต่อให้เราตายตอนนี้เนี่ยยังไงแต้มก็บวกนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะลงไปหาอาวุธแล้วก็วิ่งเข้าวงไปสู้นะครับผมดูซิว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่นะฮะ ก่อนจะลงไปนะก็ต้องเช็คคนให้ดีๆเลยนะครับผมแล้วก็รีบวิ่งไปฟาร์มจุดที่เขายิงกันนะครับผมอ่าโอเคนะฮะตอนนี้เราก็จะวิ่งเข้าวงกันนะครับผมเห็นไหมว่าคือผมไปตรงจุดกล่องศพที่เขายิงกันตรงนั้นน่ะแต่ว่ามันไม่มีของเลยผมหาศพไม่เจอนะครับผมตอนนี้ผมได้ปืนมาแค่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด กระบอกเดียวและอย่างหนึ่งนะครับผม ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ไก่นะมันก็จะมี skin ปืนที่ไม่ค่อยโหดนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะเวลาที่ผมเล่น ไอ ดี ไก่หรือว่าปั๊มอ่า rank ของ ไอ ดี ไก่นะครับผมจะใช้วิธีนี้นะก็คือมาแอบในช่วงต้นเกมแล้วก็ไปบวกท้ายเกมนะครับผมหรือว่าจะปล่อยให้มันตายวงเลยก็ได้นะยังไงแต้มก็บวกนะครับผมอย่างน้อยให้มันอยู่สัก Diamond ไอ วี นะเวลาตอนที่เกมมัน re-rank เนี่ยมันก็จะได้เงินนะครับผมอันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจนะก็ให้ทำวิธีนี้เลยนะครับผมนี่จากนั้นนะครับผมแค่เราเนี่ยขี่รถหาจุดแคมป์นะครับผมจะไปแคมป์ในบ้านแคมป์ในป้อมก็ได้นะฮะ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะคนเหลือแค่สองคนเท่านั้นนะครับผมก็คือว่าต่อให้เราตายตอนนี้นะยังไงแต้มก็บวกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยยิงคนเลยเนี่ยนะฮะยังไงแต้มมันก็บวกนะถ้าเกิดว่าเราติดหนึ่งในสิบนะครับโอเคนะครับผมที่เหลือนี่ก็อยู่ที่ฝีมือของเราแล้วนะครับผมว่าเราจะสามารถเอาชนะศัตรูแล้วก็ชิงอันดับดีๆมาได้หรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องมาเล่นเองในตอนท้ายเกมนะครับผมแต้มมันจะได้บวกเยอะๆเนาะแต่ข้อเสียของวิธีนี้นะครับผมนั่นก็คือว่าถ้าเราแอบต้นเกมนะครับผมเราก็จะไม่มีโอกาสได้ฟาร์มของก็คือว่าของที่เราจะมาเจอกับคนในท้ายเกมเนี่ยเราจะมีของที่น้อยมากๆแล้วก็ไม่สามารถสู้เขาได้นะครับผมมันจะเป็นข้อเสียเปรียบอย่างมากเลยนะฮะต่อไปนะครับเป็นวิธีการเดินเกมสำหรับแผนที่เกาะสวรรค์เวอร์ชันแรกนะฮะตรงนี้นะครับผมให้เรามาที่บริเวณเขตปล่องไฟแถวเขตเมืองบิมาสกินั่นเองนะครับผมนี่เลยนะฮะเหมือนเดิมนะครับผมก่อนจะลงเนี่ยพยายามให้เครื่องบินมันเลยไปสักนิดนึงนะครับผมเพื่อดูว่ามีคนลงซ้ำกับเราหรือเปล่านะครับมันจะมีโอกาสสูงมากๆถ้าเกิดว่าเราลงก่อนเขาเนี่ยคนที่ลงทีหลังนะครับผมเขาจะเห็นว่าเราเนี่ยลงข้างบนนะครับผมแล้วเขาก็อาจจะสามารถเอาระเบิดมาปาหรือว่าอาจจะลงมาไล่ต่อยเราได้นะครับผมซึ่งมันมีความเสี่ยงที่โอกาสตายเนี่ยคือ
Okay.
ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับผมต้องวัดดวงกันว่าใครจะต่อยหัวแม่นกว่ากันนะครับซึ่งตรงนี้แนะนำเลยว่าให้ลงทีหลังคนอื่นเขานะครับผมนะพยายามลงทีหลังนะครับผมลงถึงปุ๊บนะครับผมให้พยายามนั่งนะครับผมอย่าให้เขาได้ยินเสียงเท้าของเรานะฮะจากนั้นก็นอนแอบเงียบๆแบบนี้เลยข้อแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปบนปล่องไฟนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีคนมาวิ่งไล่ต่อยกันข้างบนได้นะฮะวิธีนี้นะครับผมจะใช้ในแผนที่เกาะสวรรค์เก่าหรือว่าเกาะสวรรค์ใหม่ก็ได้นะครับผมนี่เลยนะฮะก็แล้วแต่คนนะครับผมว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถคาดเดาวงได้นะครับผมว่าวงเนี่ยมันจะอยู่ใกล้เราหรือว่าจะไกลเรานะครับผมฉะนั้นก็แล้วแต่ดวงแล้วแหละนะครับผมนะ โอเคครับผมเมื่อวงมันบีบหนีเรานะฮะก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าวงนะครับผมหรือว่าจะวิ่งก่อนก็ได้นะซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็นั่งดูหนังนั่งดูซีรีส์อะไรไปนะครับผมซึ่งมารู้ตัวทีนึงเนี่ยก็แบบวงบีบแล้วนะครับผมเวลามันร้องก็จะได้ยินเสียงเนาะทีนี้นะครับผมผมก็จะมาดูนะครับผมว่าเผื่อผมจะมีโอกาสยิงคนได้ไหมนะครับผมก็จะพยายามวิ่งเข้าบ้านหรือว่าไปหาเก็บจากกล่องศพนะครับผมจะได้มีของเยอะๆไงนะฮะซึ่งก็ต้องดูนะครับผมว่าคนเขายิงกันล่าสุดเดี๋ยวตรงไหนนะครับผมบ้านจะมีเศษปืนให้เราไหมนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเราแล้วนะครับผมว่าจะเจอ supply เจออุปกรณ์เจอปืนอะไรมาสู้กับคนอื่นได้หรือเปล่านะเห็นไหมว่าตอนนี้เหลือสองคนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยแทบจะไม่มีของสู้เลยนะครับผมโอ้ยมีหัวไข่ตรงนี้นะก็นี่เห็นไหมว่าโอ้โหเจอของที่นึงนี่เรียกได้ว่าอิ่มเลยนะฮะ full แบบฉ่ำๆเลยนะฮะปาเก็บของไปนะครับผมแต่ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องรีบเก็บนะครับผมจะมัวเสียเวลานั่งเก็บนานๆไม่ได้นะอาจจะโดนยิงตายได้นะครับผมเพราะว่าของเราน้อยเนาะหลังจากนั้นนะครับผมที่เหลือก็อยู่ที่ฝีมือของเราแล้วนะครับผมว่าจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้เพื่อชิงอันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะครับเห็นไหมว่าวิธีนี้เนี่ยต้นเกมนะครับผมเราจะแอบ safe มากๆเลยแล้วก็มาบวกตอนท้ายเกมนะครับผม อ่านะครับผมนี่เห็นไหมว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยได้แต้มบวกแบบเยอะๆแล้วก็คือต้นเกมเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสแต้มติดลบเลยนะครับผมต่อไปนะครับนั่นก็คือแผนที่แดนชำระบาปนะครับแผนที่นี้นะฮะมันจะมีจุดแอบที่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะแต่ว่ามันก็ยังมีจุดที่ผมพอใช้แอบอยู่บ้างนะครับผมนั่นก็คือบริเวณสามแยกริมแม่น้ำนะครับผมตรงนี้นะฮะมันเป็นวิธีที่ผมใช้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสำหรับ ไอ ดี ไก่เลยนะเอาไว้แอบเพื่อให้แต้มมันบวกแบบขี้เกียจเล่นนะครับผมก็คือเป็นการ save ต้นเกมแล้วก็มาบวกท้ายเกมนั่นเองนะครับผมวิธีนี้นะครับผมผมก็จะลงนะครับผมเพื่อฟาร์มของในช่วงแรกก่อนเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงเนี่ยเผื่อท้ายเกมเราบวกใช่ไหมเราเอาไปสู้คนเนี่ยมันจะได้มีของเอาไว้บวกกับคนนะฮะซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าตอนลงเนี่ยต้องดูให้ดีด้วยนะว่ามีคนลงกับเราหรือเปล่านะครับผมแนะนำว่าให้เอาเครื่องตรวจจับไปด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่ามีคนตามมาหรือเปล่านะฮะนี่เนี่ยผมก็ค่อยๆล่อนลงไปเนี่ยขนาดมี skill ของนกช่วยนะเนี่ยนะครับผมมันยังช้าเลยอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผม พยายามหาปืนให้ได้ไวที่สุดเลยนะผมเมื่อลงมาถึงนะครับผมก็ให้เราเนี่ยรีบฟาร์มนะครับผมรีบฟาร์มของบริเวณนี้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะ โอเคผมเมื่อฟาร์มของเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยมาบริเวณโขดหินตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ใช้วิธีที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมนั่นก็คือนอนนะครับผมแล้วก็ค่อยๆคลานเข้าไปนะครับผมพยายามชิดโขดหินเข้าไว้นะครับผมให้มันไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้นะครับผมแล้วก็คลานลงไปในน้ำนะครับผมนี่เห็นไหมว่าตอนนี้นะครับผมเราก็จะสามารถมานอนแอบในน้ำได้แบบสบายๆเลยนะครับผมนี่เออซึ่งทีนี้นะครับผมเราต้องมาลุ้นกันว่าวงเนี่ยจะอยู่กับเราหรือเปล่านะแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ได้เป็นจุดกึ่งกลางของแผนที่นะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่วงแรกจะอยู่กับเราเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่มันก็พอมีแหละนะประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่เหลือก็แล้วแต่ดวงของเราแล้วว่าวงมันจะอยู่กับเราหรือเปล่านะครับผมเมื่อวงหนีเราเนี่ยผมก็ให้เราเนี่ยมาตั้งกองไฟนะครับผมเพื่ออย่างน้อยก็เพิ่มเห็ดเพิ่มเลือดไว้นะผมเลือดสำรองอะไรอย่างนี้เนาะจากนั้นเนี่ยผมก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าวงนะครับผมเพื่อไปบวกกับคนในตอนท้ายเกมเห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยวงแรกบีบเสร็จวงสองบีบมาปุ๊บนะครับผมคนเหลือสิบห้าคนนะฮะก็อยู่ที่เราแล้วนะครับผมว่าเราจะสามารถสู้กับคนอื่นแล้วก็ได้อันดับดีๆได้หรือเปล่านะครับผมฉะนั้นก็ต้องดูคนให้ดีด้วยนะฮะเพราะว่าอาจจะมีคนวิ่งตามขอบวงมาเหมือนเรานะครับผม อ่านะครับผมถ้าเกิดว่าเราฆ่าคนได้นะครับผมก็ให้เราเนี่ยรีบไปเก็บศพของเขาเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันจะเป็นเสบียงชั้นดีของเราเลยนะครับผมที่เราจะมี supply จากการที่เรานอนแอบมานานนะครับผมก็จะมีคนเอาของมาถวายให้นั่นเองนะฮะ หลังจากนี้เนี่ยผมก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณผู้ชมแล้วนะครับผมว่าจะสามารถเอาอันดับดีๆมาให้กับตัวเองได้หรือเปล่านะครับ พอเราออกซ้ายเขาออกขวาพอเราออกขวาเขาออกซ้ายนะครับผมเออโอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมทีนี้ก็จบแล้วนะครับผมนะแอบต้นเกมแล้วก็มาบวกท้ายเกมนะครับผมยังไงแต้มเราเนี่ยก็พุ่งกระฉูดแน่นอนเลยนะครับผมแถมต้นเกมเนี่ยเราก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะฮะ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการไต่แรงฉบับ ไอ ดี ไก่นะครับผมวิธีนี้นะฮะผมจะใช้ไต่แรงของ ไอ ดี ที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมซึ่งเป็น ไอ ดี สำรองของผมนะฮะก็วิธีนี้นะครับผมผมจะทำทิ้งไว้เลยนะผมจะไม่ค่อยมาเล่นท้ายเกมด้วยนะนอกจากว่าแรงมันจะสูงๆแล้วนะครับผมวิธีนี้นะฮะถ้าเกิดทำจริงๆจังๆนะครับผมหนึ่งวันเนี่ยมันจะขึ้นมาจากแรงแรกๆเลยนะไปจนถึงประมาณแรง Diamond ไอ วี นะครับผมซึ่งมันจะขึ้นน้อยมากๆเลยนะเพราะช่วงหลังๆเนี่ยเกมมันจะตึงนะครับผมแล้วแต้มมันจะบวกทีละประมาณห้าทีละสิบนะครับผมซึ่งมันก็น้อยมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าแต้มมันก็บวกนั่นแหละนะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยเล่นนะครับผมผมก็นั่งดูซีรีส์นั่งฟังเพลงนั่งเล่นเกมไปส่วน ไอ ดี ไก่เนี่ยก็เอามาทิ้งตัวไว้ในเกมให้มันนอนตายวงไปนะครับผมนั่นแหละครับผมยังไงก็อย่าลืมไปฝึกฝีมือไปแบบพัฒนาฝีมือกันด้วยนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่เก่งนะผมจะแอบอย่างเดียวก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่เก่งขึ้นเลยนะครับผมฉะนั้นอย่าลืมไปเล่นกันบ้างนะอย่างน้อยก็เล่นท้ายเกมบ้างก็ได้นะผมไปเจอคนตึงๆไปเจอคนเก่งๆเนี่ยบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับเอาละครับผมงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าถูกใจนี่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง สิบเอ็ด เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ